ส่งเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เป็นEF 514นะครับ ก็เป็น FC จังหวัดเลยของเซลอ้วนเองนะครับ เป็น FC ใกล้บ้านนะครับ ก็ จองไว้ประมาณสักอาทิตย์กว่าๆเกือบ2อาทิตย์แล้วนะครับ วันนี้ก็ได้ฤกษ์จัดส่งแล้วนะครับ ก็ขอบคุณ FC ใกล้บ้านนะครับ ก็ รวยๆเฮงๆนะครับ ก็ ที่ว่าใกล้นะครับ ก็ห่างออกไปประมาณ 50 กว่ากิโลนะครับ <laughs> ปกติ FC ที่มาซื้อนะครับ200 300 400 500 กิโลนะครับ500 600 เป็นเรื่องปกตินะครับ อันนี้คือว่า FC ใกล้บ้านแล้วนะครับ ก็ขอบคุณ FC ใกล้บ้านนะครับ รวยๆเฮงๆนะครับ ส่วน FC ท่านไหนนะครับ ลูกค้าท่านไหนนะครับ อยากได้รถสวยๆนะครับ ขายอ้อยได้เงินเยอะนะครับ ฝนเริ่มตกแล้วนะครับ อยากได้รถไปใช้แล้วนะครับ ก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ ใครที่จะซื้อเงินสดนะครับ ซื้อได้ทุกรุ่นทุกยี่ห้อทุกสภาพ ใครที่จะซื้อเงินผ่อนนะครับ ใครที่จะซื้อเงินผ่อนนะครับ ก็จะมี L <laughs> ก็จะมี คูโบต้านะครับและยันมาให้ผ่อนนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นยี่ห้ออื่นๆนะครับ ถ้าเป็นยี่ห้ออื่นๆนะครับ ให้ดาวเยอะๆนะครับ ให้ดาวเยอะๆ <laughs> เหลือน้อยๆนะครับ ก็ดูกันเป็นคันๆไปนะครับ อ่ะ วันนี้ก็ พาเดินดู 5055E นะครับ 5055E นะครับอ่ะเป็นรถที่เดิมอยู่นะครับ คุณลูกค้า ให้คะแนนอยู่ที่ประมาณ 80 คะแนนนะครับ80 คะแนนนะครับ เป็นรถอยู่เกรด B นะครับ ไม่ใช่ A นะครับ B นะครับ B ก็คือรถที่ผ่านงานมาไม่เยอะมาก แต่ไม่ได้น้อย <laughs> สภาพกลางๆนะครับ ชิ้นส่วนดีนะครับ ทุกอย่างปกตินะครับ บังโคลนไม่ยุบนะครับ บังโคลนไม่ยุบ ฝากระโปรงไม่แตกนะครับ เจ้าของรักษาดีอยู่นะ เจ้าของรักษาดีอยู่นะครับ สภาพรวมๆนะครับ บังโคลนไม่ยุบ ฝากระโปรงไม่แตกนะครับยางหน้าดอกลึกอยู่ ยางหลังดอกลึกอยู่นะครับ อะไรดี <laughs> สีเสี่ยอ้วนยังไม่ได้เก็บน้ำมันเครื่องเสี่ยอ้วนยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับ รายละเอียดเสี่ยอ้วนยังไม่ได้เช็คนะครับลูกค้าซื้อนะครับ เสี่ยอ้วนเก็บงานรวมๆให้นะครับ เสี่ยอ้วนเก็บงานรวมๆให้ คันนี้อยู่ที่500,000 XXX <laughs> พูดเล่นนะครับ 560,000 บาทนะครับ ลูกค้าซื้อนะครับ ไม่ไกลมากมีส่วนลดให้ 10,000 บาทนะครับ560,000ก็ลดได้ 550,000นะครับคุณลูกค้า เครื่องดีเกียร์ดี ไม่มีรอยรื้อรอยซ่อมนะครับไม่มีรอยรื้อรอยซ่อมเบาะยังไม่ขาดนะครับเบาะยังไม่ขาดสภาพรวมๆก็ ถือว่าโอเคครับใช้งานได้เลยนะครับใครมองหารุ่นนี้อยู่นะครับ จอห์นเดียร์ 5055E นะครับมี1คันนะครับท้ายก็ยังสวยอยู่นะหางลากเทรลเลอร์มีแถมให้ครบนะครับ อัปเกรดให้ดูแล้วนะครับ รีวิวให้ดูแล้วนะครับสำหรับคนที่บอกว่าช่วยรีวิว 5055E ให้หน่อย รีวิวให้ดูแล้วนะลูกค้าซื้อเดี๋ยวเก็บงานรวมๆให้เก็บสีใบมีดนะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง ตรวจเช็ครั่วซึมรวมๆให้นะครับ 550,000 บาท ต่อด้วย คูโบต้านะครับวันนี้เข้ามามุมคูโบต้าหน่อยนะครับ FC คูโบต้าน้อยใจนะครับน้อยใจเสียอ้วนไม่ค่อยรีวิว <laughs> รีวิวอยู่นะครับก็เดินไปเดินมานะครับ คูโบต้านะครับเสียอ้วนมีราคาเริ่มต้นที่ 420,000 บาทนะครับ คันนี้เลยนะครับยางดอกลึกนะครับหน้าหลังดอกลึกนะครับสภาพ B นะครับสภาพ B 420,000 บาทเสียอ้วนลดไป 10,000 บาทนะครับ คิดไปด้วย 410,000 บาทนะครับใครมองหาคันนี้อยู่นะครับ ก็เก็บงานรวมๆให้แล้วนะครับใช้งานได้เลยนะครับ 410,000 บาทนะครับ ต่อด้วย ตัว SP นะครับตัว SP จะเป็นรถที่ค่อนข้างจะดูดีขึ้นมานะครับ SP เสียอ้วนจะมีหลายราคานะเสียอ้วนมี 5018 SP อยู่ 4 คันนะครับ คันนี้เป็นคันที่ราคาย่อมเยาวกว่าเพื่อนหน่อย 530,000 บาทนะครับยางหลังดอกลึกนะครับยางหน้า ดอกประมาณ 70% นะครับ เนื้อตัวสะอาดนะครับสนิมไม่มีนะครับ สภาพรวมๆก็ ตามที่แจ้งเลยนะครับใช้งานได้เลยนะครับ ใช้งานได้เลยนะครับ นี่ครับยางหลังดอกลึกนะครับ 530,000 บาทนะครับมีด้านหน้ามีผานหลังนะครับทำการตรวจเช็คให้นะครับมีโอนทะเบียนให้ฟรีจัดส่งให้ฟรีนะครับ เสียอ้วนมีอยู่ 4 คันนะครับนี่คันแรกครับคันที่ 2 550,000 คันที่ 3 590,000เอ๊ะคันที่ 3ทำไมแพงกว่าเพื่อน เขา ชั่วโมงน้อยนะครับชั่วโมงน้อยอยู่ที่300กว่าชั่วโมงนะครับ แล้วก็ช้างศึก Edition นะครับคันนี้ก็อยู่ที่ 440,000 บาทนะครับ 401,000 440,000แล้วก็คันนี้อยู่ที่ 470,000 บาทนะครับลูกค้าเปิดฝากระโปรงทิ้งไว้แต่เมื่อวานนี้แล้ว ไม่ได้ปิดนะครับเดี๋ยวพาเดินดูพาเดินชมนะครับ นี่เครื่องเดิมนะครับ มาร์กเดิมนะครับ มาร์กตรงอยู่นะครับ480,000 บาทนะครับ ก็เดี๋ยวมีส่วนลดให้เหมือนเดิมแล้วครับ ลูกค้าซื้อก็ดูกันเป็นคันๆไปนะครับ เดี๋ยวเสี่ยอ้วนลดให้นะครับ แล้วก็ 40 แรงนะครับ 40 แรงเสี่ยอ้วนมีหลายราคาเลยนะครับ 350,000 บาท 390,000 บาท 400,000 กว่านะครับ คันนี้อยู่ที่ 390,000 บาทนะครับ ยางหน้าเปลี่ยนให้ใหม่ยางหลังดอกลึกนะครับ สภาพรวมๆสวยครับ เป็นตัว SP นะครับ สียังไม่ได้เก็บนะครับ รถก็จะทยอยเก็บงานให้นะครับ ลูกค้าซื้อคันไหนเก็บคันนั้นนะครับ ลูกค้ายังไม่ซื้อถ้าว่างก็เก็บงานไว้เหมือนเดิมนะครับ คันนี้อยู่ที่ 390,000 บาท 350,000มีหลายคันเลยนะครับ เดินต่อเดินต่อ <laughs> ยังไงก็วนเวียนวนเวียนมาทั้งร้านเหมือนเดิมนะครับ ขายของไม่เหมือนที่อื่นนะครับ ขายทั้งร้านนะครับ ลูกค้าจะดูรุ่นไหนก็จะได้เห็นทั้งร้านเลยนะครับ มาถึงมุมนี้ละ ยันมา51 แรงตัว EF 514 นะครับ เป็นรถที่อยากขายมากๆนะครับ เป็นรถที่ปรับราคาลงให้เยอะมากๆนะครับ เป็นรถที่เสี่ยอ้วน อยากขายมากๆนะครับ เป็นรถที่ทำราคาพิเศษให้ ตอนนี้เหลือสต็อกอยู่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแถวละ 6 คัน 3 แถว 6 2 12 6 38ประมาณ 20 คันนะครับ จัดโปรทุกคันนะครับ จาก 30 กว่าเหลือ 20 คันนะ เป็นรถที่อยากจัดโปรมากๆ เป็นรถที่ปรับราคาลงให้ FC ให้ลูกค้าเยอะมากๆนะครับ 300,000 XX <laughs> ก็ทุกคันจะอยู่ในช่วงราคา 300,000 ต้นๆนะครับ300,000 ต้นๆ 300,000 กลางๆนะครับอย่างเช่นคันนี้เลยนะครับทำล้อสีดำนะครับดุมสีแดงนะครับน็อตล้อสีบอลนะครับ310,000 บาทนะครับ310,000 บาทนะครับ เป็นรถที่อยากนำเสนอขายนะครับราคาอยู่ที่ 310,000 320,000 เยอะเลยนะครับ คุณลูกค้า310,000 320,000 เยอะเลยนะครับ บางคันก็อาจจะปีนขึ้นไป 360,000 370,000 นะ แต่ 310,000 320,000 เยอะนะครับ คันนี้ก็อยู่ที่ 340,000 บาท ครับคันนี้ก็อยู่ที่ 320,000 บาทนะครับ ราคาก็จะ อยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ใครที่สนใจใครที่อยากได้นะครับราคาประมาณนี้นะครับ โทรหาเสี่ยอ้วนได้นะครับมาทดลองขับได้คันไหนที่เก็บงานยังไม่เสร็จนะครับคันไหนที่ไม่เรียบร้อย เดี๋ยวเช็คให้นะครับ เก็บรายละเอียดให้อีกทีนึงนะครับ อะไรที่ไม่เรียบร้อยเดี๋ยวเก็บรายละเอียดให้อีกทีนึงนะครับ ลูกค้าชอบก็เก็บให้นะครับ ลายแมนยูเหลือ1คันนะครับใครที่มองหาอยู่ลายแมนยูมี1คันนะ นอกนั้นก็จะเป็นลาย limited ละ ครับลายแมนยู1คัน แล้วก็ตัวYM นะครับ YM ตอนนี้เหลือประมาณ 10 คันนะครับรถก็ขายไปเรื่อยๆนะครับ ลูกค้าก็เข้ามาจองเรื่อยๆนะครับ ก็ขอบพระคุณมากๆนะครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับ YM ก็เหลืออยู่ ประมาณ 10 คันนะครับตรงนี้ 5 คัน แล้วก็แถวๆนี้ประมาณอ๋อ10 กว่าคันอยู่ ครับมีทั้งชั่วโมงน้อยๆแล้วก็ชั่วโมงปานกลางนะครับ ชั่วโมงน้อยๆก็อยู่ที่ประมาณ500 600นะครับ ชั่วโมงปานกลางนะครับ ก็ชั่วโมงยังไม่ได้เยอะนะครับ ก็มาดูกันนะครับ ราคาเริ่มต้นที่ 395,000 บาทนะครับ แล้วก็3 4แสนกว่า5แสนอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ดาวอยู่ประมาณ 40,000 50,000นะครับ40,000 50,000นะครับ ใครที่สนใจใครที่อยากได้นะครับ094 706 4430 นะครับ คันนี้ 470,000 บาทนะครับ โอ้อยากนำเสนอมาก ๆ เลย มีเวทถ่วงแถมให้ด้วยนะครับ ยางสวยเลยนะครับ คันนี้ 470,000 บาทนะครับ สนใจก็เข้ามาดูกันนะครับมีรถสวยๆให้เลือกเยอะมากๆนะครับ เยอะมากๆนะครับ0947064430 นะครับ ขายอะไรต่อดี <laughs> ยังมีรถบุ้งกีอยู่นะ บุ้งกียังขายไม่ได้นะครับ ยังอยากขายอยู่นะ FC อยากได้ FC สนใจ บุ้งกีมีอยู่3คันนะครับ มี 39 แรง 51 แรง แล้วก็ 40 แรงของคูโบต้านะครับ กลุ่มนี้ดาวอยู่ 40,000 50,000 40,000 50,000นะ ดาวประมาณนี้นะครับ วันนี้จบคลิปแค่นี้นะครับ ขอบคุณ FC ขอบคุณลูกค้านะครับ อยากได้คันไหนถามเข้ามานะครับเดินไม่ทั่วเดินไม่ถึง รุ่นไหน ที่จะขายมั่ง อยากได้รุ่นไหนก็ถามกันเข้ามานะครับ เสี่ยอ้วนก็จะอยู่ที่นี่นะครับ ทีมงานขายเดี๋ยวนี้ก็จะมีเยอะขึ้นนะครับ จะมีเซลไม้นะครับ มีเซลรัสมีอาซอนะครับ แล้วก็มีเซลอ้วนนะครับ ช่วยขายกันนะครับ ลูกค้ามานะครับ ก็ ต้อนรับทั่วถึงแน่นอนนะครับ ต้อนรับทั่วถึงแน่นอนนะครับ บางท่านมาก็บอกเออเสี่ยอ้วนจะมีเวลาคุยไหมอ่ะต้อนรับทั่วถึงแน่นอนนะครับอ่ะอันนี้ก็เดินทางแล้วนะครับ เป็น FC ทางจังหวัดเลยของเสี่ยอ้วนนะครับอ่ะรวยๆเฮงๆนะครับรถก็ถึงบ้าน FC เช้าวันนี้เลยนะครับอ่ะก็ขอบคุณมากๆนะครับอ่ะรวยๆเฮงๆนะครับ สวัสดีครับ